ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะคะ ไม่คิดว่าจะมีวันนี้เหมือนกันที่ผ่านมาได้ก็เพราะอาจารย์ทุกท่านที่แบบว่าให้ความรักแล้วก็ให้ความเอ็นดูค่ะ ถึงบางครั้งที่แบบเรียนบ้างไม่เรียนบ้างแต่อาจารย์ก็ยังแบบ เรียนเถอะตามไปเรียนทุกวันขอบคุณมากเลยค่ะ
ได้ได้ทำงานจริงครับ ได้ประสบการณ์ในในการทำงานด้วยครับ
ได้รู้จักเพื่อนๆ แล้วก็ได้ผ่านการใช้ชีวิตการทำงาน จริงๆค่ะก็ขอบคุณพ่อแม่ครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆทุกคนค่ะ
คนที่อยากขอบคุณนะครับก็คือเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ
ขอบคุณเพื่อนทุกคนเลย
ใช่ครับขอบคุณนะครับผมที่ช่วยกันเรียนมานะครับ แล้วก็ขอบคุณทางบ้านครับผม
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครอบครัวค่ะ ขอบคุณปัญญาภิวัฒน์นะคะที่ทำให้หนูมีทุกวันนี้ค่ะ
จบแล้วนะ
Hello, my name is Wang Xinyu. I come from China. ฉันชื่อน้ำหวานนะคะ You are my adversary, but you are not my enemy. For your resistance gives me strength. Your will gives me courage. Your spirit ennobles me.
I believe that we learn so much thing from like the, this kind of practice, and I also invite all of the we can learn so much thing, not only the theoretical background, but also the like practical knowledge at Panyapiwat. Yeah, thank you.
มีเพื่อนดีอะค่ะ ก็คือเพื่อนจะช่วยติวด้วยอะค่ะ ก็คือพากันเรียนช่วยกันเรียนเที่ยวด้วยเรียนด้วยค่ะ เที่ยวด้วยเรียนด้วยค่ะ
เที่ยวด้วยเรียนด้วยค่ะ
ในความรู้สึกพี่นะคะ พี่รู้สึกว่าเอ่อที่นี่ให้โอกาสเยอะนะคะ ทั้งด้านการเรียนการฝึกงานนะคะ เหมือนเราได้ประสบการณ์มากกว่าที่อื่นค่ะ
ก็คือจะนึกถึงการเรียนไปด้วยแล้วก็ฝึกงานไปด้วยค่ะ ก็คือในการเรียนนี้ก็คือจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ก็คือได้ฝึกงานในอ่าเหมือนว่าเป็น สถานประกอบการต่างๆนะคะก็คือจะได้ทั้งความรู้แล้วก็ประสบการณ์ในการทำงานค่ะ
อันดับแรกขอบคุณอาจารย์ก่อนนะคะ ที่คอยแบบว่า ให้ความรู้พวกเราจนให้พวกเราเนี่ยมีจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็นอกจากขอบคุณอาจารย์แล้วก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่คอยส่งเสียเลี้ยงดูนะคะ ให้เงินทุนต่างๆ ในการที่จะมาใช้ชีวิตในมหาลัยนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือเพื่อนเป็นคนที่คอยช่วยเราเวลามีงานอะไรเงี้ยงานกลุ่มก็คอยช่วยตลอดก็ขอบคุณมากๆค่ะ
บอกคำอื่นไม่ได้เลยนอกจากคำว่าดีใจค่ะ เพราะว่าพ่อแม่ก็จะได้แบบภูมิใจได้ด้วย
เตรียมพบกับการวิเคราะห์ เจาะลึก ฟันธง กับคน hardcore การเมือง เสียงประชาชน
ผมแทบจะล้มตลอดพื้นแบบขรุขระมาก
เศรษฐกิจมันแย่
ใครจะมาใครจะไปพวกพี่ก็จนเหมือนเดิม
คุณอยากได้ผู้นำคนใหม่แบบไหน
อยากได้คนดีๆเข้ามา อย่าเอาเปรียบประชาชนมากจนเกินไป
ถ้าไม่โกงกินบ้านเมืองประเทศชาติมันเจริญไปนานแล้ว
กับการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ติดตามแบบเกาะขอบสนามการเมือง ใน Dailynews เจาะศึกเลือกตั้ง หกหก ได้ที่ Dailynews Online